ระวังสาย shopping นะครับที่ดูตามสื่อโซเชียลต่างๆนะครับราคารถถูกมากๆนะครับอย่างเช่นคันนี้นะผมไปดูมานะครับเป็น Honda Civic หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล นะปี สองพันสิบแปด เขาขายเพียงแค่ ด้วยความถูกผมก็ไปดูครับอย่างที่ว่าเลยครับเจอแน่นอนนะฮะเจอจริงๆนะครับโดยปกติแล้วนะครับสำหรับ Honda Civic ตัว เอฟ ซี นะฮะตัวนี้นะเม็ดอาร์คเยอะมากนะครับเอาง่ายๆว่า spot นี่เยอะมากๆเยอะจริงๆนะครับโคตรเยอะเลยเดี๋ยวเราดูของแท้ก่อนนะครับนี่เห็นเม็ดอาร์คไหมครับลอนซับแรงกระแทกเห็นไหม มีนะเห็นไหมครับลอนมีนะรูทุกอย่างนะครับเห็นไหมลอนซับแรงกระแทกนะครับเห็นไหมแล้วเราไปดูอีกอันหนึ่งครับเห็นไหมไม่มีลอนไม่มีเม็ดอาร์คไม่มีตัวซับแรงกระแทกเห็นไหมครับอ่านี่คือง่ายๆครับว่ารถเนี่ยโดนมาเต็มหน้าซ้ายเลยนะครับรถที่ชนมาแบบนี้ผมบอกได้เลยว่ามีข้อเสียตรงไหนรู้ไหมครับคือศูนย์มันจะไม่ตรงครับเขาเรียกว่าแก้ไม่จบไหมครับเนี่ยครับคือรถชนมามันจะแก้ไม่จบเพราะอะไรสมมุติว่ารถศูนย์มันมาแบบนี้ใช่ไหมครับโช้คเบ้าโช้คของอันเป็นแบบนี้คราวนี้อันนึงโดนชนมาซึ่งอาจจะมีความคลาดเคลื่อนนะครับสามมิลหรือสี่มิลแต่ทำไมครับเวลาที่เราขับรถเนี่ยเราใช้ความเร็วครับปื๊ดมันจะทำให้ศูนย์เนี่ยไม่ตรงครับศูนย์ถ่วงไม่ได้เขาเลยเรียกว่าแก้ไม่จบนะครับเพราะว่า body มันไม่เดิมรถพวกนี้เอาไม่ได้นะครับราคาถูกแค่ไหนก็ไม่ควรซื้อนะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกจุดนึงครับผมไปดูถึงสองคันเป็นคนละคันนะโดยปกติแล้วรถพวกนี้นะเห็นไหม เม็ดอาร์คจะต้องมีเห็นไหมครับและอย่างที่ผมบอกเบื้องต้นครับว่า Civic เอฟ ซี เป็นอะไรที่สุดยอดของเม็ดอาร์คและเม็ดอาร์คเยอะมากๆนะครับลอนต่างๆเยอะมากๆเราไปดูคันนู้นครับท่านผู้ชมเห็นไหมสนิมจะขึ้นเห็นไหมครับสนิมขึ้นเพราะอะไรคือเป็นการชนและซ่อมนะครับรถคันที่ผมไปดูนะครับมันชนสะโพกขวามาทำไมฮะศูนย์ไม่ได้เหมือนกันผมบอกได้เลยนะว่าชนโดนหน้านะครับมาประมาณคืบนึงนะกับเบ้าโช้คเนี่ยประมาณครึ่งคืบนะผมยอมให้ชนหน้าดีกว่าก็เป็นไงกันบ้างครับนะพอจะได้ความรู้เล็กๆน้อยๆกันบ้างไหมครับมีเรื่องราวก็มาเตือนภัยกันนะสำหรับท่านใดนะครับที่เห็นว่าของถูกนะต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่เดอะมอลล์เขารถกระดับนะป้ายเซลล์ตามห้างนะครับไม่ใช่นะครับรถมือสองต้องดูให้ดีถูก แพง มีเหตุและผลของมันในตัวครับวันนี้ตามรถบ้านพลอยขวัญครับให้คำปรึกษาฟรี